วันนี้เป็นนัดแรกที่ ห้า ฝ่ายได้ประชุมหารือกันอย่างเป็นทางการนะคะ ห้า ฝ่ายที่ว่านี้ก็คือคณะรัฐมนตรี คสช สปช สนช และคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และที่เข้าประชุมด้วยในฐานะหัวหน้าคสช ก็ระบุว่าพอใจการทำงานของทั้ง ห้า ฝ่ายนะคะ แต่เมื่อถามถึงการลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่พลเอกประยุทธ์ระบุว่าเร็วเกินไปที่จะพูดถึงค่ะ การหารือร่วมกันเป็นครั้งแรกระหว่างคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คณะรัฐมนตรี สภานิติบัญญัติแห่งชาติ สภาปฏิรูปแห่งชาติ และคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ที่อาคารรับรองเกษโกมลถนนราชดำเนิน ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และในฐานะหัวหน้าคสช.เป็นประธานในวันนี้ ไม่มีใครออกมาแถลงชี้แจงประเด็นการหารือแต่อย่างใด จะมีก็แต่เพียงพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชสมาชิกสนช.หรือในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่ออกมาเปิดเผยว่า หลังการรายงานสรุปการทำงานของแต่ละฝ่ายที่นำเสนอต่อที่ประชุมนายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำถึงความพอใจและได้กำชับให้เดินหน้าเพื่อแล้วเสร็จตามรถแมพที่กำหนดไว้ พร้อมปฏิเสธการพิจารณาผ่อนคลายหรือยกเลิกกฎอัยการศึกรวมถึงคำสั่งของคสช.
เรื่องกฎต่างๆนั่นท่าน ไม่ได้พูดถึงครับก็คงยังใช้อยู่ในระยะนี้นะฮะอันนี้ก็ไม่ได้มีในประเด็นที่พูดกันส่วนเรื่องการรับฟังความคิดเห็นของสปช.เองและของคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญก็สามารถดำเนินการได้ในกรอบที่ไม่ก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องที่จะไปขัดต่อ กฎอัยการศึกอะไรทั้งหลายก็เป็นการทำงานร่วมกันของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่กับ ฝ่ายสปช.หรือกรรมการยกร่างก็สามารถดำเนินการได้อยู่แล้ว
ค่ะทุกภาคส่วนที่วันนี้ได้มีการพูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีกังวลด้านไหนเป็นพิเศษที่ไม่เป็นไปตามโรดแมพไหมคะ
ก็ทางท่านรองวิษณุก็ได้ได้ชี้แจงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกันของทั้งห้า องค์กรเนี่ยนะครับ ส่วนปัญหาที่อาจจะมีก็มีการพูดถึงเรื่องประชามติเหมือนกันนะฮะว่าจะเอายังไงซึ่งท่านนายกท่านได้เปิดช่องไว้ว่าท่านจะรอดูไปก่อนนะครับ
มีรายงานว่าบรรยากาศการหารือนัดแรกของทั้ง ห้า ฝ่ายเป็นไปด้วยความราบรื่น โดยคสช.และครม.ได้รายงานสรุปผลการบริหารราชการแผ่นดิน ขณะที่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้ชี้แจงแนวทางการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวร รวมถึงหลักการที่เชิญตัวแทนพรรคการเมืองและคู่ขัดแย้งเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เรื่องความคืบหน้าในการปฏิรูปประเทศ ประธานสปช.ทำหน้าที่รายงานสรุปกระบวนการต่างๆโดยผ่านคณะกรรมาธิการวิสามัญรวม ยี่สิบสาม คณะ ซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเรื่องการทำประชามติ และกำชับเรื่องการยกร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการจัดการเลือกตั้งรวม สาม ฉบับที่ต้องเดินหน้ายกร่างคู่ขนานไปด้วย